ตำรวจรวบขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ เผย นี่คือการจับกุมขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่ารายใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการจับกุมมาค่ะตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จับกุมผู้ต้องหาขบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ รายใหญ่ 6 คน พร้อมของกลาง ลิงลีเมอร์ 48 ตัว เต่าดาว 1,076 ตัว ซุกซ่อนอยู่ในรถกระบะ 4 คัน ภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร โดยกลุ่มขบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ ได้ลักลอบลำเลียงสัตว์ป่าแอฟริกาเข้ามาในพื้นที่อำเภอละงู จังหวัดสตูล ก่อนลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ชั้นในกรุงเทพมหานคร เพื่อส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 เช่นฮ่องกง ไต้หวัน และเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีคนนิยมเลี้ยง เพราะเชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชค โดยเต่าดาวมีราคาซื้อขายในไทยตัวละ 100,000 บาท หากส่งไปยังฮ่องกงราคาจะเพิ่มขึ้น 10 เท่า ซื้อขายกันตัวละ 1 ล้านบาทขึ้นไป อย่างไรก็ตามผู้ต้องหาทั้งหมดยังคงให้การภาคเศษ